คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีป้าข้างบ้านไม่ค่อยชอบใจชอบมาวุ่นชอบมาจูนมาจ้าน ซุบซิบปากไว
กลับกันนะทุกคนสวัสดีครับ
ทำเป็นอยาก
เอาจริงๆนะจริงๆเอมมันเป็นคนหน้าตาดีนะเว้ย
ใช่
ใช่
ถ้ามันเป็นผู้ชายเลยมันก็หล่อ
หนูว่าถ้าหนูเป็นผู้ชายจริงๆหนูว่าหนูสะบัด
แล้วถ้าเกิดเป็นผู้หญิง
หนูว่า ก็เป็นผู้หญิงก็
ก็อย่าง
เคยลองผู้หญิงไหม
ผมเป็นผู้ชายระวังเมียพี่ไว้ให้ดีนะครับผม
เอาจริงมีไม่ต่ำกว่า750งานจริงไหม
ประมาณมั้ง
ประมาณนั้นประมาณนั้นทำไมอ่ะ
เพราะหนูโดนข่มขืน
ทำไม
หนูถอดเสื้อแล้วก็ร้องไห้มีคนถ่ายคลิปมาว่าตัวเองโดนข่มขืน
แล้วโดนไหม
ไม่โดนถอดเอง
อ๋อก็คือเมา
ถอดเองแล้วก็นั่งกอดร้องไห้
เยี่ยมมาก
พี่ ดราม่า
หนูถามผู้จัดการว่า
หนูก็มาที่บ้านหนูจะออกจากวงการ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่หนูบอกงี้เลยจะออกจากวงการ แล้วทำยังไงดีวะก็ออกก็โทรหาอีจ๊ะก็ร้องไห้อีกวันหนึ่งอีจ๊ะมีดราม่า มึง กูว่ากูจะออก
Now you see me
คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีป้าข้างบ้านไม่ค่อยชอบใจชอบมาวุ่นชอบมาจูนมาจ้านซุบซิบปากไวทำเป็นอยากรู้ทำเป็นอยากเห็นไม่ใช่เรื่องของตัวเองอยากรู้ไปจะมาว่างมาเหรอคะเหรอคะเหรอคะคนแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะรีรีข้าวสารสองนานๆแสดงว่าเสื่อง
คิดดูมันต้องเป็นแฟนคลับขนาดไหนอ่ะวันนี้คือนางอ่ะตื่นเต้นตั้งแต่กลางวันแล้วอ่ะ
คือฉันบอกว่าขอร้องเถอะ ฉันอยากให้เขาบอกรายการเราขอร้องไปเอามาให้ได้หน่อย
เราอ่ะเป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่เรายังไม่ทำ YouTube เลยเขาก็คือยุคแรกๆเลยเป็นไอเดียที่เราอ่ะอยากจะทำ YouTube แล้วเราก็ชอบเขามากเลยเพราะฉะนั้นแขกรับเชิญครับเอมตามใจตุ๊ดครับวันนี้
ไม่เผือกนะคะ เรื่องของคนอื่นงดเสือกนะคะ ไม่เผือกไม่เผือกนะคะ เรื่องของคนอื่นงดเสือกก่อนนะ ไม่เผือกนะคะ เรื่องของคนอื่นงดเสือกนะคะ ไม่เผือกไม่เผือกนะคะ เรื่องของชาวบ้านงดเสือกก่อนนะ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีป้าข้างบ้านไม่ค่อยชอบใจชอบมาวุ่นชอบมาจูนมาจ้าน ซุบซิบปากไว
กลับกันนะทุกคนสวัสดีครับ
ทำเป็นอยากรู้ทำเป็นอยากเห็นนี่ท่องมาแต่ไกลเลยนะ
เอ้ยลองได้เลยเหรอ
ร้องได้
รีรีข้าวสารส่องนานๆแสดงว่าเสือ
น้องเอมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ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 
คืออีเนี่ยคือมันเต็มที่เลยตรงนี้ร้านคือพงเพชรหมูกระทะนี่คือร้านอะไร
พงเพชรค่ะพงเพชรเป็นร้านหมูกระทะเป็นร้านของสามี
เป็นของหลัว
ใช่
ฉันดู MasterChef ฉันก็ดูฉันเป็นแฟนคลับครอบครัวเขาเถอะว่างั้นเถอะ
มาสเตอร์เชฟ
คืออะไรคือเธอเป็นติ่งเขาทำไมเธอเป็นติ่งอะไรเขานักหนา
ฉันชอบเขาดื่มเหมือนกันแล้วก็ปากจัดเหมือนกันฉันชอบ
ดีมากอ่ะเดี๋ยววันนี้ขอเข้าไปนั่งกินด้วยหน่อยเดี๋ยวไปนั่งกินข้างใน
ไปกันใหญ่ใช่ว่าไปกันใหญ่เลย
ไปกันใหญ่แล้วไป
ไปค่ะ
ผัวกินเหล้าเก่งปะ
จ้ะ คือไม่รู้ถ้ามันอยู่กับเพื่อนมันชอบห้าวมันกินเร็วคือการกินเหล้าเนี่ยมันจะมีคนกินเป็นกับคนกินแบบปัญญาอ่อนเข้าใจปะคือเราต้องพูดอย่างนี้แล้วอีพวกกินปัญญาอ่อนจะแบบเฮ้ยผมกินเก่งผมกินเก่งป๊อกหนูแบบหนูรำคาญนะเอา
ไม่รู้ โอ๊ย
ไม่ใช่
กินไม่มีทรงอ่ะเข้าใจปะกินแบบ
เดี๋ยวก่อนพูดถึงเพื่อนหรือพูดถึงอีซีวะ
พี่ไม่ได้บอกว่าพี่เป็นคนกินเก่ง
เธอกินไปเรื่อยๆเธอไม่ต้องรีบเข้าใจป่ะนี่ก็โอ๊ยกูเก่งมากเพียวกินเพียวกินอี่ยู่นั่นแหละ
เธอไม่ต้องรีบ น หลับ
แล้วก็แล้วก็ต้องคอพับแล้วก็พามันกลับบ้านแล้วก็แบบเป็นภาระเรา
ใช่เป็นเหมือนกัน เหมือนกัน
คือ
เห็นไหม
เราจะหงุดหงิด
สุดท้ายแล้วคือกูก็โดนย่ำยีในรายการอยู่แล้ว
มันต้องมีประสบการณ์
เอมเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนจังหวัดราชบุรี
ครอบครัวก็ราชบุรี
ครอบครัว ตอนเด็กเงี้ยจะมีป้ายใหญ่ๆเลยอ่ะเขียนว่าสระอัดกลิ่นปทุม
เออ
แล้วหนูก็แบบว้าวสักวันหนึ่งกูได้ต้องเจอพี่เอมมี่แน่เลยอ่ะ <laughs> เธอจะต้องชนะเพราะหนูเป็นเชียร์ลีดเดอร์ไงแล้วเรารู้สึกว่าเราอุ้ยเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยมันน่าจะใกล้ความฝันกูแล้ว
ซึ่งตอนนั้นคือยังไม่ได้เข้าวงการถูกไหม
ไม่ได้เข้าวงการตอนนั้นยังเด็กอยู่เลย
มัน
ตอนเด็กๆอ่ะย่าบอกว่าสมัยก่อนจะมีดาราอยู่แถวบ้านก็เลยมาขอว่าขอน้องเอ็มไปเป็นดาราได้ไหมตอนที่หนูยังเด็กเลยใช่
เอาจริงๆนะจริงๆเอมันเป็นคนหน้าตาดีนะเว้ย
ใช่
มันเป็นคนหน้าตาดีมันเป็นคนหล่อถ้ามันเป็นผู้ชายเลยมันก็หล่อ
หนูว่าถ้าหนูเป็นผู้ชายจริงๆหนูว่าหนูสะบัด หนูว่า
แล้วถ้าจะเป็นผู้หญิง
ก็เป็นผู้หญิงก็
ก็อย่า
หนูว่าหนูใกล้กับวงการบันเทิงมากๆ
อ่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนมหาลัยหนูก็เต้น
หนูเป็นปอมปอมเห
อ่า
เป็นปลอมๆแล้วมันก็เฉียดทีวีเข้าออกเข้าออกพอเริ่มจบก็เริ่มมาทำคลิปทำนู่นนี่นั่นคือตอนแรกเลยหนูทำคลิปกับแฟน
รอ อืม
แล้วก็ด่ากันไปด่ากันมานี่แหละมันก็ด่ากันไปด่ากันมาแล้วเพื่อนแล้วหนูก็โพสต์ใน Facebook
อ่า
แล้วเพื่อนบอกว่ามึงเปิดเป็น Public สิพอเปิดปุ๊บเอาทีนี้ตามเพจใหญ่ๆก็แชร์ไปแชร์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 จนได้มาทำคลิปตามใจตุ๊ด
ไง
แล้วยิ่งมาทำเอมตามใจตุ๊ดเนี่ยทำกับเนตรเนี่ยรู้ไหมว่าจะถ่ายแบบเนี้ยกูจะทำแบบนี้หรือว่ายังไง
จ้ะ คือตอนแรกทำกับเนตเนี่ยเนตเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยตอนนั้น
อืม
follow หนูมีใน IG เนี่ยประมาณ 6-7 แสน
เฮีย
เนี่ยขนาดยังไม่ได้เริ่ม
นะตอน
ไอ้เฮีย
เลยเนาะ
นั้นนะ
คนธรรมดาจาก IG ธรรมดาใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นก็มาแล้วเนตก็ถามว่าแล้วแม่จะทำอะไร ก็ตามติดชีวิตกูแล้วกันมึงก็ถือกล้องไปกูก็ไม่รู้จะพูดอะไรกลางคืนก็ไปกินเหล้า
แล้วเมาจริงไหม
หนูเมาทุกครั้งการกินเหล้าหนูอะ
ฉันดูใน
เคยดูคลิปอันนึงอ่ะที่ EM มันบอกว่าเนี่ยวันนี้กูจะไม่เมานะแล้วตัดภาพไปทีที่เพื่อนอุ้มมันเข้าห้องไอ้เหี้ยโคตรขำแล้วพอชีวิตมันเปลี่ยนทีนี้มันกลายเป็นแบบคนดังที่มีหนังมีละครอ่ะเป็นยังไง
หนู มีหนังเข้ามาพี่นาคใช
นี่น่าเป็น่ไงคือเขาให้หนูเล่นเป็นไง
เขาบอกให้หนูเล่นเป็นตัวเอง character แรกเป็นแบบอ๋อกระเทยมาต่างจังหวัดนะก็โวยวายวิดวานวิดวานนู่นนี่นั่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่แต่ว่าไอ้ความตลกความสนุกมันได้มาจากไหนวะ
หนูว่าที่บ้านหนูว่าบ้านหนูเป็นคนอย่างนี้หมดเลยทุกคนในบ้านเป็นคนตลกเป็นหมดปากจัดทั้งบ้าน
แม่พ่อเป็นคนตลกเหรอ
แต่ก็ไม่ได้ด่าไปเทื่อไปเปื่อยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าก็เป็นคนปักจัดอะไรอย่างเงี้ย
ฉันชอบ เออเออ
ก็เป็นคนอย่างนี้มา
ใช่
ไม่แต่มันเป็นการปากจัดที่ฉันดูแล้วฉันขำอ่ะฉันไม่ได้รู้สึกว่ามันหยาบอ่ะ
ยุคสมัยเนี้ยคนอยากดูอะไรที่มันเป็นเรื่องจริง
ค่ะ โอ้ว้าว
อืมใช่
เป็นตัวตนจริงๆคืออย่าไปปลอมอย่าไปตอแหลอะไรเงี้ย
ใช่แต่พอบางคนพอไปทำปุ๊บมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งพอหนูทำปุ๊บ
ใช่ไหมถูกไหม
พอคนเริ่มทำตามก็เลยกลายเป็นแบบกูต้องหยาบเหมือนอีเอม
เออ
กูต้องกินเหล้ามาถึงกูกินเหล้ากันเลย
เออ เออ
แล้วมันฝืนธรรมชาติ
เออ
พอมันฝืนมันก็เลยกลายเป็นแบบ
นะ
ไม่ได้นะ
ทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่
ใช่
YouTube เป็นอย่างนี้หมดเลยอ่ะทุกคนมาถึงมาด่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 าหมดเลย
พี่ก็เป็นอย่างนั้นมาถึงก็ด่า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 ผัวเมียด่ากันพอมันเข้าวงการจริงๆแล้วมันเป็นยังไงชีวิตมันต่างจากเดิมขนาดไหน
มันก็มีช่วงดราม่านะพี่แบบว่าคนชอบเราแบบนี้แต่พอเป็นแบบนี้ไม่ชอบแล้ว
เออ
ทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้อ่ะอ้าวอีดอกอาทิตย์ที่แล้วยังบอก
อย่างนี้อย่าง
love กู เป็นตัวเองพอมาเป็นล่าสุดแบบว่าทำไมเป็นคนอย่างนี้
เออ
ทำไมไม่เป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือยังไงวะเป็นทำไมเป็นคนอย่างนี้คือหมายความ
เราไม่สามารถเอาใจทุกคนได้
อ่ะสมมติว่าสมัยก่อนหนูด่า
ว่าไงวะ
นี่ฉันทำถูกไหมเนี่ย
หนูเมาส์มอยคนนั้นคนนี้พอมาถึงตอนนี้ปุ๊บพอเมาส์ปุ๊บนี่แหละไงปากมันเป็นอย่างนี้ไงอีเอ็มมันถึงโดนด่าไงบอกอ้าวอีดอกยังชอบกูอยู่เลย
ถูกแล้ว
เออ
อย่างเรื่องกินเหล้าอีกสมัยก่อน
เออ
เออเออมันยังไม่
คนที่กินเหล้าเก่งที่สุดคือเอมอุ้ยอยากกินเหล้ากับพี่เอม
อืม เออ
พอปัจจุบันนี้ นอกจากเมามันทำงานอะไรบ้างปะ อย่างเงี้ยหนูก็แบบอะไรวะมัน
เออ
กูก็ทำอย่างอื่นนะ
เออ
ใช่กูก็ทำแต่ก็ตอนทำงานก็ไม่ได้ให้ดูไงอะไร
เออ
เออ
อย่างเงี้ย
เบื่อไหมพอมันเจอคอมเมนต์อะไรแปลกๆเงี้ย
เบื่อมีอยู่ช่วงหนึ่งหนูกับเศร้าอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่กับเศร้าเลยใช่
จริงเหรอ แล้วเอื้อว่าไง
นางก็จะคอยบอกนะอะไรที่มันเป็นดราม่านางก็จะเตือน เพราะว่า
นางเป็นผู้ใหญ่กว่าเหรอนิสัยอ่ะ
นางเด็กนิสัยเป็นผู้ใหญ่กว่าเราปัญญาอ่อนด้วยแหละหนูว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ใหญ่หรอกเขาก็เลยแบบว่าเขาจะเป็นคนเตือนคนสุดท้ายแต่ไม่เตือนคนแรก
อืม
เขาจะปล่อยให้ไปแบบอ๋อมึงเก่งก็ไปลุยมาก่อนเลยไปฟังอีนั่นอีนี่มาก่อนสุดท้ายเขาจะชึบ
เออ เออ เออ
อย่าทำอย่างนี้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 อะไร
แล้วฟังเขาไหม
ก็ต้องฟังเพราะสุดท้ายแล้ว
เพราะว่าเราไปโดนมาแล้ว
เออเนี่ยฟัง
ล่าสุด เหมือนจะเตือนเอมทำผิดก็ต้องรู้สึกขอโทษเรื่องล่าสุดดราม่านั่นแหละ
เออ
เอมทำผิดก็ต้องขอโทษกูทำผิดอะไรเนี่ย มึงไปดูข่าวอะไรมันเนี่ยอ๋อขอโทษครับอย่างนี้ไปเลยถอดไปเลยคือ
คือเราไม่ได้ผิด
ไม่ได้ผิดอยาก
มันเป็นความเข้าใจผิด
จะเป็นแบบผู้ใหญ่อยากจะเตือนอย่างนี้อะไรก็ไม่รู้
เออเออ สวนเลยพอสวนปุ๊บแล้วเอื้อทำไง
เงียบครับผมเอื้อขอโทษครับ
แล้วสนิทกับจ๊ะได้ไงอ่ะ
มันเริ่มจากการไปถ่าย MV ด้วยกันก่อนถ่าย MV ของนางนั่นแหละ
เออ
เออ
ไม่แรดอยู่ยาก
เออ
เออ
จะว่าไปแล้วก็เพิ่งจะมารู้จักกันไม่นาน
หลายประมาณ 4-5 ปีอยู่ค่ะ
เออแต่ก็ถือว่าสนิทกันโคตรเร็วนะ
เร็วนะเร็ว
สนิทมากสนิท
คนมันคลิกกันนะ
เออ
ใช่สนิทมากนะกับอีนี่หนูก็ไม่รู้ต้องไปสนิทอะไรกับมันขนาดนั้นนะ
ทำไมไอ้จ๊ะในความเป็นจริงพอได้มาคุยกับมันจริงๆแล้วมันเป็นคนยังไง
ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้มันเหมือนเดิมมันไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเป็นเพื่อนดาราเพราะว่า
ตรงมันตรงนะ
อืม
อย่างหนูเนี่ยเพื่อนในวงการหนูไม่ค่อยมีดีกว่าอ่ะรู้จักคนเยอะแต่
เข้าใจ อ่า
อืม
ว่าที่คบก็
ที่จะเป็นเพื่อนกันนะเออ
ที่แบบจุกจุกจิกจิกกันน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ของมันเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเวลาหนูมีปัญหาหนูจะกลับราชบุรีไงหนูจะกลับไปคุยกับเพื่อนที่ราชบุรีว่ามึงมันเป็นเรื่องแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่อีเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนเพื่อนต่างจังหวัดที่อยู่กับเรา
อืม
ตลอด
อืม
ใช่ก็เลยมาสนิทกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งอ่ะเราก็เห็นแบบว่าคลิปที่เอมกับจ๊ะขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน
จ้ะ
เออ
ปกติเราเป็นคนร้องเพลงไหม
ปกติชอบร้องเพลงแล้วก็ไปถึงออกไปออก IC ตอนนั้นเทปนั้นเป็นพี่ตูนแต่พวกนักร้องเสียงเพี้ยนเสียงเพราะเนี่ยเขาใช้สมัครแต่เราเนี่ยเขาจ้างเราไป
อืม
เออ
ให้ไป entertain พี่ตูน
เออ
ไปถึงพี่ตูนมาให้เอ็มมารู้สึกว่าให้รายการมันดูมีสีสัน
เออ
เออเออเออ
หน่อย ตอนนี้เอ็มมันก็กำลังมาพอดี
เออ
เออ
เขาให้ไปร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้หนูก็ร้อง
อืม
แล้วเขาก็ตะโกนมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เพี้ยนนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
งั้นทำให้มันตลกตลกหน่อยจะได้
เออ
entertain พี่ตูนแบบนั้น
อืมอืม
อ่า
เราก็ได้ฉายานักร้องเสียงเพี้ยนมาตั้งแต่นั้นมาเลย
อืม
แต่เออ
พอร้องเพลงทุกคนแบบอุ้ยนักร้องเสียงเพี้ยนนักร้องเสียงเพี้ยนนักร้องเสียงเพี้ยนก็จน
เออ
เออ
เราเนี่ยรีวิวร้านเหล้าบ่อยแต่ไปถึงในการรีวิวร้านเหล้าของเราเนี่ยพี่รีวิวร้านเหล้าของหนูเองอะหนูรีวิวแพงหนูคิดอย่างงี้หนูใน
อืม
เออ
ความรู้สึกมันแพงแพงกว่าศิลปิน
อืม
หมายถึงว่าตัวค่าตัวเราอ่า
ขึ้นไปถึง ตัวค่าตัวเรามันแพงมากอะ
เพราะเราเต็มที่ เพราะเราเต็มที่
แล้วหนูรู้สึกว่ามันแรกๆมันก็จอยมันได้เงินนะแต่หลังรู้สึกว่ามันเริ่มเขินแล้วคุณเอมมา กี้เดินเข้า
เขาจะกรี๊ดกันเลยเดินเข้าปุ๊บเขาจะตบมือเลย
อ่าอ่าเออ
อืม
กี้เดินเข้า
อ่า
ขึ้นเวทีกินเหล้าสองแก้วแล้วเป็นคุยกันเหล้าไม่แดกแล้วไอ้พวก
เออได้ได้ได้
โอ้
เอออืม
จบลงมานั่งแดกเหล้าได้ตังค์แล้ว หนูรู้สึกว่า มึงได้เงินง่ายแบบไปเยี่ยม
เออ
มึงเป็นไรอ่ะ
นี่รู้สึกเอง
รู้สึกเองไม่มีใครดราม่าทุกร้านพร้อมจะจ้างหมดตอนนั้นหยุดทำตามใจตุนแล้วด้วยนะ
รู้สึกเอง เออ เออ
จริงเหรอ
จนแบบเฮ้ยเฮียทำไมค่าตัวกูมันง่ายไปปะ
เออ
นี่เราจะรวยเร็วไปหรือเปล่า
เออ แล้วไง
ก็เลยแบบพี่เอางี้ก็เลยทำวงดนตรี
อืม
งั้นจ้างราคา drop ลงมาพี่เดี๋ยวหนูแถมวงดนตรีหนูเล่นด้วย
เอาคือ entertain ไปด้วยเลยอ่า
ก็เป็นรีวิวร้านเหล้าด้วยทำคลิปด้วยอันนี้ด้วย
อ่า อ่า
อืม
ก็ทำมาสักพักหนึ่งแล้วตอนนั้นเชียงใหม่เขาก็มีงานแบบว่า
เออเออเลิศเลิศ
LGBT เชียงใหม่เขา love กระเทยไง
อืม
อ่า
เขาก็เลยแบบเอาคู่ซีอาจารย์คงมาพอดีด้วยช่วงนั้นก็เลยเอาไปหน่อย
เออ อ่าอ่า ซึ่งตอนนั้นเล่นจานคงแล้ว
เรียกอาจารย์คงแล้ว
เล่นจานคงแล้ว
อีจาก็เลยบอกว่ามึงขึ้นไปร้องเพลงกับกูซี่
อืม
สัก 2-3 เพลง
เออเออ เออเออเออ
มันจะได้ไม่เขินไม่ใช่ไปยืนเมามอยอะไรอย่างเงี้ยมาก็ร้อง
เออ เออ
เราต้องบอกก่อนจ้าเป็นคนไม่แดกเหล้า
อ่า
โดยปกติแล้วไม่กิน
โดยปกติไม่กินเหล้า
คือกินเพราะว่าไปงานไป
เออ
จะมีงานมีเงินนู่น
เงินอะไรอย่างงี้ไปอ่ะ
เออเออ
นี่นั่น
ออกสังคม
เออ เออ
กินแล้วเข้าสังคม
ทำงี้ เดี๋ยวดูแม่นะลูก อีจ้าพูดอย่างงี้เดี๋ยวดูแม่นะลูก
พูดว่าอะไรนะ นี่
เก่งเลยแก้วแรกตาเล
เออ แล้วมันกินไหม
ก็กินก็ยืนก็กินโอ้โหเขาห้าวมาแสงสว่างเขาป๊อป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 
แสงสว่าง
เออ
หนูร้องประมาณ100 กว่าเพลงวันนั้น จากที่เตรียมไป 3อีจ้าก็นั่งเมาแต่จริง
และอีจ้าอ่ะ
อีจ้าก็ ต้องคนต้องอุ้มแล้วก็ต้องขึงเอาไว้เหมือนคนไข้อ่ะที่เป็นจะตายแล้วว่าเป็นบ้าอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ขึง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 หนูก็อยู่ท้ายเอาผาดมันหนูก็ร้องไห้เ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พราะหนูโดนข่มขืน
ทำไม
หนูถอดเสื้อแล้วก็ร้องไห้มีคนถ่ายคลิปมาว่าตัวเองโดนข่มขืน
แล้วโดนไหม
ไม่โดนถอดเอง
อ๋อก็คือเมา
ถอดเองแล้วก็นั่งกอดร้องไห้ เยี่ยมมาก
พี่ดอกดราม่าดราม่า
หนูถามผู้จัดการว่ามึงเป็นไงบ้างอะกลับไปยังร้องไห้อยู่เลยนะโดนข่มขืน
อีดอก
อีดอกนั่งกอดอกตัวเอง
อันนี้พีค
แล้วแต่บ้านนั่งหลังรถตู้แล้วอยู่อย่างเงี้ยไม่พี่อยู่อย่างเงี้ยคือแบบกูไปกินอะไรเขาวะอย่างเงี้ย
เออ
โดนตัวไหน
แล้วตื่นมาตอนเช้าคือมันเลยได้ไอเดียเหรอหรือว่า
เช้ามาหนูก็บินกลับอีจ้าก็ไปทำงานต่อ
อืม อืม
อ่า
เอ็มเอาไงดีเนี่ย ลูกค้าทักมาเต็มเลย
เออ
เราจะร้องเพลงกันไหมเนี่ย
เออ
ก็เอาสิมันจะยังไงก็ไม่น่าจะเยอะ
เออ
อืม
โหพี่ หนูจะตายเอาอะปีที่แล้วปีที่ผ่าน
ใช่ไหม
บอกมาสิว่าจริงไหมว่าเธอไม่มีวันหยุดมีไม่ต่ำกว่า750งานจริงไหม
มา ประมาณราวๆ
เจ็ด
หลักร้อยปีหนึ่งก็ประมาณ500อ่ะ500อุ้ยอย่าเพิ่งทำหน้านี้สรรพากรมาแน่เลย
มึงจะไม่ถึงได้ไงล่ะถึงสิ
ประมาณมั้ง
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
เป็นหลักร้อยละงานอ่ะเกิน300งานอ่ะ
จากที่ไปแค่กะว่าจะเอาขำๆไปไปมามาแม่งเป็นหลักร้อยงาน
ใช่หลักร้อยงานประมาณ 400-500 งานเลยนะ
โอ้โห โหแล้วมันยังไงเนี่ย
ก็คือหนูคือตัวมันอ่ะอีจาเขาชอบทำงาน
เออ
เออมันทำงานเก่งนะอีจ้า
เราชอบได้เงิน คือหนูไม่ได้ชอบได้
ก็เลยเข้ากัน <laughs> ไม่รู้
จะพูดว่าไงวะหนูไม่ได้ชอบทำงานขนาดนั้นอ่ะ
เออ
7 วันเนี่ยหนูควรได้พักบ้างไง
อืม
แต่ตอนนั้นมันไม่ได้พักเลยเพราะมาร้องเพลงทุกวัน
อืม
อืม
แต่หนูก็จะมีทริคของหนูคือหนูจะไปล่วงหน้า1 วัน แล้วหนูก็จะกลับอีกวันหนึ่ง หนูจะค้างอีจ้าจะไม่ค้าง
มันจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บ
อ๋อไอ้จ้านี่ก็คือจะไปวันงานเลย
ใช่อะสมมติว่ามีงานเล่น4 ทุ่ม
อ่า
อืม
หนูจะไปถึงนู่นประมาณเที่ยง
อืม
หนูก็จะแบบเดินนู่นนี่นั่น
อีอะไป
เพราะอะไรหนูต้องไปล่วงหน้าเพราะอะไร
ก่อน เพราะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ชอบทำงานจนรู้สึกว่าอุ้ยทำไมกูจะตายแล้วกูจะทำงานอะไรเงี้ยหนูไม่ใช่หนู
อ๋อมันเหนื่อย
ต้องมีเวลาเอิ่งเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ชอบ ใช่ ไม่อยากบีบตัวเองว่าตัวเองทำงานอยู่ไม่งั้นหนูจะมันจะไม่สนุก
จะไม่สนุก
อืม
ใช่
เออ
กูไปกินไปเจ้าของร้านไม่ได้กินเลยลูกผัวเมียแม่งแดกกันเนี่ยอร่อย
อร่อยไหมเธอเขากินเพลินจริงๆเขาเคยกินเยอะขนาดนี้ไหม
อร่อยแม่งน้ำจิ้ม
กินข้าวไหม
อ๋อ
แม่งอร่อยมากอ่ะ
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มโคตรอร่อยเลยทุกวันนี้เป็นหัวหน้าวง
ใช่เป็นหัวหน้าวง
ทำโชว์ทำอะไรเฮ้ยมัน
สุดอ่ะมันมาไกลมากอ่ะ
ยังไงวะเนี่ยเอม
คือ หนูชอบลองอะไรใหม่ๆพี่
อืม
บางคนบอกว่าเอา
เคยลองผู้หญิงไหม
ผมเป็นผู้ชายระวังเมียพี่ไว้ให้ดีนะครับผม
ลองเอาจริงๆเอาจริงๆว่า
พี่ไปนะครับผมพี่ไปนะครับผม
ในวงหนูตอนนี้มีคนอยู่ทั้งหมดกี่คนที่แบบว่ามีแต่
ประมาณ15 คนพี่
แล้วตอนนี้ทั้งหมดตอนนี้ทำกี่รายการอะไรทั้งหมดของตัวเองอ่ะตอนนี้ช่องของตัวเองคืออะไรนะ
ไปเรื่อยไปเปื่อยช่องคุณเอม
ช่องคุณเอม
ไปเรื่อยไปเปื่อยเลยพี่ทำไปงั้นแหละเพราะถ้าเราหยุดถ้าหยุดทำเรารอด อ่ะเราก็ยังมีงานนู่นนั่นลูกน้องทำให้ลูกน้องมากกว่าใช่แบบ
แต่ลูกน้อง แต่พี่
วันนี้แฟนคลับก็ยังรักเอมอยู่ก็ยังตามอยู่วันนี้มีอะไรจะบอกเขาไหมถ้าแบบแฟน
ขอบคุณ ขอบคุณที่ยังอยู่ในทุกสถานการณ์เลย
อืม
ไม่ว่าจะผิดจะถูกเพราะหนูอ่ะหนูไม่รู้นะแฟนคลับคนอื่นเป็นยังไงแต่เวลาหนูผิด
อืม
อืม
มันจะมีกลุ่มก้อนหนึ่งที่อยู่กับเรานานมากเขาก็จะทักมาหาเราว่า
อืม อืม
โอเคไหม
เอ็มใจเย็นนะค่อยๆเป็นอย่างนี้เอ็มผิดไหมเรื่องนี้หนูก็จะเล่าให้เขาฟังคือมันมีคนเตือนเราจริงๆไม่ใช่แบบอ้าวเอ็มถูก
อืม
เอ็มผิดเฮ้มอะไรเงี้ยเขายังมีคนเตือนเลยเรารู้สึกว่าเราขอบคุณเขาจริงๆอะไรเงี้ย
เออเออ อืม อืม มาวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยพอสำหรับเอมเห็นเอมเป็นคนสนุกสนานเป็นคนแข็งแรงเงี้ยจริงๆมันมีมุมแบบดราม่ามุมเศร้าบ้างไหม
เรื่องล่าสุด
จริงเหรอ
หรอ
ใช่
ไม่แต่นั้นเรื่องมันก็ออกมาสรุปแล้วนะเขาก็ออกมาขอโทษแล้วนะ
ใช่แต่มันเอามันโดนไปแล้วว่ะ
ไม่แต่แบบ
เออเออเออ
มันยังพุชตัวเองกลับมาไม่ได้อะพี่มันยังหิวไม่ได้แต่ไม่ได้ว่าใครนะหมายถึงเราความรู้สึกเราน่าจะปัญญาอ่อนเองแหละ
ก็ เออ
เออ
กลับบ้านไปเจอที่บ้านเขาก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ
อืม
เราก็แบบอันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะอะไรเงี้ยหนูก็แบบว่าหนูก็เลยร้องไห้หนูก็บอกที่บ้านหนูจะออกจากวงการ
อืม โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่หนูบอกงี้เลยจะออกจากวงการ แล้วทำยังไงดีวะก็ออกก็โทรหาอีจ้าก็ร้องไห้
เออเออ
กูมึงกูจะออกจากวงการละ อีจ้าบอกมึงจะออกทำไมเฮียแม่งเราเก่งอยู่แล้ว
เออเออ
โน่นนี่นั่น
เออ
อีกวันหนึ่งอีจ้ามีดราม่า มึง กูว่ากูจะออก
อีจ้าไป
ออกคู่
แต่ยังมีเพื่อนที่แบบ
เออ
จริงใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเนาะแล้วเข้าใจกันอะเพราะว่าในวงการอะเอาจริงๆเราก็รู้จักคนเยอะนะแต่คนที่จะมาเป็นเพื่อนที่คลิกกันอะมันมีน้อยนะ
ใช่ ไม่ได้บอกคนในวงการไม่ดีแต่ว่าเราไม่ได้อยู่เราไม่รู้จักกันมาก่อน
ไม่ใช่เออ มันอยู่ที่การคลิกกันอะ
ใช
ใช่มันจะหา
ว่าเออ
่
คนที่มันมีประเภทเดียวกับเราอ่ะคือมันก็ไม่ได้ง่าย
ประเภทเดียวกันสินเสมอหรืออะไรคุยกันรู้เรื่องอะ
มีเรื่องมาวิจารณ์ไหม
เรา ล่าสุดไปเที่ยวกัน แล้วก็คุยว่ามึง เราไปหาที่นั่งกินกันไหมสองคนที่ไม่ได้แบบว่าให้คนมาวุ่นวายมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะได้ดูเป็นส่วนตัวหน่อยเป็นร้าน
แบบ
private จริงนะโอเคไม่ค่อยมีคนร้านพี่กูเอง
เออ
ร้าน private ขับรถปึ้งจอดหน้าร้านฟ้าบ กาด6คนยืนโค้งเด็กเสิร์ฟผายมือคนในร้านปรบมือ
อุ้ย
private อะไรเนี่ยหยอก
เออ
คนในร้านรู้จักหมดเลย
อืม
กาดเกิดกลุ่มเด็กเสิร์ฟกรี๊ดกันแบบ
รู้หมดว่า
เออ
อีจ้าไหนบอก private ไง
อืม
ดอกเออมึงอยู่เฉยๆแล้วก็ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
อืม
มีชั้น2อ่ะโอเคชั้น2 private แล้วก็โอเคแล้ว
ส่วนตัวเออ
อ่ะอีดอกก็ถือว่าเราจะได้ทำอะไรกัน joy
ผู้ขับนำ
เออ
เออ
ๆเนี่ยเหมือนกินเหล้าตรงเนี้ย เนี่ยชั้น2ในขณะที่ทุกคนทำไหวพี่ไหวใช่ แล้วชั้น2ที่บอก private อ่ะเป็นโซ่อ่ะกั้นแล้วข้างล่างก็เห็นหมดเลยทำอะไรก็เห็นหมดเลย
เออ
บอกอีจ๊ะอย่านะเราห้ามเป็นคลิปนะ
เออเออ
เพราะพูดอีกวันใครอาจารย์คง
เออ
เราต้องนั่งเงียบๆนะ
อืม
อย่าเต้นนะตัดภาพมาครึ่งชั่วโมง
นี่คือสอง
ปีนโซฟากันปีนโซ่ลูดกันลูดกันเป็นทาซานเลยเต้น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 ต้องให้คนมาขับพากลับเพราะเราเมาไงให้คนมาขับพากลับมาถึงเช้ามาถ่ายอาจารย์คงหนูแยกออกไปหน้ากระจกเลยหนูก็ยืนแต่งหน้าเพราะว่าพี่สาวอีจ้าเดี๋ยวรู้ไม่ได้
อืม อืม
หนูก็แต่ง เอ็มเป็นไรลูกป้าแม่หนูต้องรีบแต่งหน้าหนูเข้าซีนแล้ว
เออ
อีจ้าแบบเงี้ยมาเถอะเขารู้แล้ว อีดอกคลิปเต็ม TikTok เลยวันนั้นน่ะคือแบบโอ้โห
เออ ไปดูนะเวลาดูมันจะมีตอนนี้มันมีคลิปเบื้องหลังอาจารย์คงอ่ะเวลาไอ้สองคนนี้มันอยู่ด้วยกันอ่ะแล้วทำไมมันหลุดขำกันตลอดเวลาเพราะอะไร
มันมองหน้ากันไม่ได้จริงๆพี่เพราะว่าแบบว่าเล่นไม่ซ้ำจำบทไม่ได้จริงๆอ่ะอีสองคนเนี้ยพี่เป้นะพี่เป้เป็นผู้กำกับ
เออ เออ
หนูก็ใส่ไวเลสแล้วบางทีเมาส์เราก็ลืมอ่ะ แต่กล้องนี่หล่อว่ะอีดอกอีจ้าบอกมึงก็เอาซิ
เออ
อย่างกูนะกูต้องพี่เป้ผู้กำกับ แล้วมึงก็จะได้กลับเร็วนะอีจ๊ะถ้ากูเป็นเมียผู้กำกับก็คุยกันพี่เป้เดินมาอย่างเงี้ยพี่ได้ยินหมดนะครับ
เออ
ที่อะไรกันก็ไม่รู้แบบ
เนี่ยมันน่ารักอ่ะน้องมันหาแบบเรียวๆอย่างที่มันแบบในวงการอ่ะมันยาก
ไม่ได้ปั้นไม่ได้อะไรเนอะไหม
ใช่ค่ะ
เรารู้สึกว่า
คือบางคนมันปั้นมาเรารู้สึกเรารู้เราดูออก
ดูออกนะลูก
ดูออก
ดีใจนะเอาจริงๆวันนี้ได้มาเจอเอมแล้วก็รู้สึกว่าดีใจ
ยิ่งชอบกว่าเดิมอีก
ไม่ดีใจด้วยจริงๆที่เอมมาถึงแล้วเอมมาไม่ได้พี่ว่าไม่ได้เพราะโชคอะยังคุยกับพี่มี่เลยว่าเอมมาด้วยเพราะตัวเอมเองเลย
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
ยังพูดกันในรถเมื่อกี้ว่าแบบ
แล้วจะยิ่งดีกว่ายิ่งกว่านี้อีก
ลีลีข้าวสารส่องนานๆแสดงว่าเสือกยังไงนะ
ต่อดิ
เพราะฉะนั้น
แหมมึงซ้อมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเร็ว
กูซ้อมตั้งนานแล้วใน TikTok กูตรงจ้ะ
เอ
ๆเอาไหม 5 4 3
อ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีป้าข้างบ้านไม่ค่อยชอบใจชอบมาวุ่นชอบมาจุนมาจาน
อย่าเพิ่งแดกเหล้าได้ไหมมึงหยุด
ไม่ใช่ซุบซิบปากไว้เป็นไหม
เป็นไหม
ถ้ามันอยากรู้ถ้ามันอยากเห็นไม่ใช่เรื่องของตัวเองอยากรู้ไปทำไมว่างมาเหรอคะหรือคะหรือคะ
เฮ้ย
คนพวกนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เราได้นะ
ลีลีข้าวสารส่องนานๆเนี่ยได้แค่นี้
ได้
ไอ้พวกเนี้ยเนื้อเพลงอะไรเงี้ยคือมันมาจากไหน
กูลองได้แค่นี้แล้ววนไปวนมา
พี่หนูแต่งเพลงเนี่ยไม่ได้แต่งเพราะว่าตัวเองอยากจะเป็นนักร้องหนูว่าคนคนหนึ่งมันทำได้มากกว่าหนึ่ง อ่ะหนูว่าถ้าเปรียบตัวเองหนูว่าหนูเป็นเป็ดแล้วกันอ่ะไม่ได้เก่งสักอย่างว่ายน้ำก็ไม่เก่งบินก็ไม่เก่งอ่ะแต่ไม่ตายนะ
โอ้โหอีเวนเปรียบเทียบได้ดีดี
ฉันชอบ
อ่ะหนูว่า
เหมือนมันเป็นบอกว่ากูเป็นได้หมดแต่ว่าไม่เก่ง
ก็ได้หมด
ก็คือกูไม่ตายกูไม่
อ่ะก็
แต่กูไม่
ไม่ตาย
ตาย
ตาย
ใช่กลัวปวดเยี่ยวเหรอ
ทำไปเล่นไปอีป้าไม่เสือกนะคะอะไรเงี้ยตั้งกี่ล้านแล้วอะ3 ล้าน
3 ล้านวิว
ใช่ 3 ล้านวิว
กว่านะ
แล้วก็ TikTok แบบเป็นไวรัล
ใช่
ใช่
มาก
แม่งสนุกมากเพลงอะไรที่ออกมาล่าสุดคืออะไร
กลัวปวดเยี่ยวเหรอค่ะมันชื่อเป็นเนื้อเพลงเกี่ยวกับว่า เราเอาไว้ด่าเพื่อนที่ดัดจริตไง
ที่กินเหล้าอย่างเงี้ยเหรอ
ที่กินแล้วแล้วก็แบบ
นี่ไง
กินนิดเดียวแล้วก็แบบเฮ้ยปวดเยี่ยวแล้วนะเดี๋ยวมานะแบบว่าเราด่าว่ามึงกินนิดเดียวคือกลัวปวดเยี่ยวหรือเป็นไร
ปวดเยี่ยว แต่ยังไม่กินอะไรเลย
ก็ไปติดตามด้วยนะครับน้องเอมนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณอะ
หมูกระทะนี่เอาตกลงก็เป็นธุรกิจหนึ่ง
เป็นธุรกิจหนึ่งของแฟนกับเพื่อน
ของหนู
เพราะว่าแฟนเล็กไปออก
เรียก
MasterChef นะที่แข่งฉันก็โดน
ใช่เรียกแฟนพอเดี๋ยวพอบอกเรียกผัวเราเลิกกันเดี๋ยวก็ขุดคลิปนี้แหม ไม่ค่อยกล้าบอกรักกันแล้วเดี๋ยวนี้กลัว
เหมือนจ๊ะ
สวีทกันไหมปกติสวีทกันไหม
ไม่เคยเหม็นหน้าผัวตัวเองไหม
ตลอดเลย
มึงก็ไม่น่าถามมันเหม็นหน้าพี่อยู่แล้ว ตลอดเวลาเลย
มันมีเวลา ล้างน้ำไม่ได้
กวนส้นตีนพี่ทำคลิปก็ว่าพี่อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นว่าเมียพี่เป็นคนกวนส้นตีนเป็นคนกวนตีนนี่แหละมานี่
ไม่ได้ กูตีนะ
ก็เราคิดให้รู้ว่าเรารักกันอยู่ได้ยังไง
ยังอยู่ได้
เราอยู่แบบนี้ใช่ไหมคนเรามันต้องอยู่กันแบบนี้
ได้อยู่กันแบบนี้
นี่ก็
อ่ะก็ใครผ่านไปผ่านมาพงเพชรหมูกระทะนะอร่อยมากจริงๆที่ได้กินมาเนี่ย
11ปี
จ้ะ
ถือว่าแบบน้ำจิ้มเนี่ยโคตรอร่อยเลย
นี่ฉันกินเกือบหมดเลยจ้า
เธอเขากินกันเก่งจริงๆนะเขา
อร่อยมากอันนี้อร่อยจริงๆ
ฉันกินเกือบหมดมากเลยจ้า
รายการอะมาเยอะนะแต่ที่กินจริงจัง ดอกเพจใหญ่มารีวิวยังไม่แดกกูเยอะขนาดนี้เลย
แม่งอร่อย
จะหมดแล้วจ้า
เฮ้ย โคตรอร่อยเลยเอื้ออร่อยมาก
พี่ดู MasterChef ทุกวัน
แถวนี้คืออยู่ตรงไหนนะเอมอยู่
พี่
อยู่
ตรงไหนนะ
เป็นแฟนคลับ
ตรง เลี่ยงเมืองปากเกร็ดเลี่ยงเมืองปากเกร็ดใช่ไหม เลี่ยงเมืองปากเกร็ดค่ะเลี่ยงเมืองปากเกร็ด
เรียกเมืองปากเกร็ด ร้านนี้ก็มา
บรรยากาศดีเด็ด
น้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้มโคตรอร่อยเลยเจ้าของร้านหน้าตาดี
ทวนน้ำจิ้มเป็น 10 ครั้งนะกว่าจะผ่านสูตรแล้วหนูไปชิมหนูจะพูดแค่ว่าฮึ
กว่าจะได้มาเนาะ ก็คือ
ไม่อร่อยไม่จนอร่อยอะไร
จ
เราไม่ได้ชมเพื่อเอาใจเขาเนาะ
นตอนหลังเขาเปิดร้านได้ก็คือไม่ให้
ใช่
EM ชิมแล้วนั่นแหละ
ไม่ให้ชิมแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ก็คือชิมจนจะได้ที่ได้แล้ว
อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
น้องเอมมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณน้องเอมากขอบคุณ
วันนี้ขอบคุณมาก
ค่ะ
มาก
ดีใจมากเลย
ค่ะขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ในที่สุดขอให้ดังๆร่ำๆรวยๆ
ค่ะ
ขอบคุณแบบว่าไปไกลกว่านี้อีก
เลย
สาธุ
นะ
โอเคนะกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปนี้ดีใจมากครับน้องเอมตามใจตุ๊ดนะคร
ขอบคุณค่ะขอบัคุณค่ะ
บ มาเลยครับพงเพชรหมูกระทะอร่อยโคตรๆเลยจัดไปครับอย่าลืมไปติดตามน้องเอมด้วยครับ
ค่ะ